เกี่ยวสนในปลายมือเลย
สวัสดีเด้อจ้ะ อันแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้แม่แขก็นำออเดอร์มาเสนอคือเก่าเด้อจ้ะ รอท่าออเดอร์นำพ่อแม่พี่น้อง สั่งออนไลน์เข้ามาเพราะบ่ทันได้ อันไลฟ์สดเนาะ สิได้ฤกษ์วันศุกร์พู้นล่ะวะเบิ่งแล้วก็สิเฮ็ดหยังก็ขอหาฤกษ์หายามมื้อดีวันดีแหน่เนาะ ก็พอดีน้องนิกน้อง นิกเพิ่นมาเฮ็ดให้ก็เลย อัน ไลฟ์สดได้แล้วล่ะจ้าแต่ว่าแม่แขก็ มื้อนี้ก็ <coughs> บ่สะดวกก็เลย สิขอออเดอร์นำพ่อแม่พี่น้อง ช่องพายลีซอคือเก่าให้ลำไยเพิ่นได้มีกินเนาะ อันมื้อนี้ก็ สั่งแตงโมเพิ่นมาแล้วเพราะอยากให้เพิ่นบำรุงของหวานแล้วก็แม่แขก็สั่ง กล้วยมานำ ก็ คนละกะตาสองกะตาก็ได้เด้อจ้าบำรุงช้างท้องบำรุงช้าง กำลังเป็นแม่มานกำลังเป็นแม่แม่ช้างเนาะ เพราะเพิ่นกำลังตั้งท้องอยู่ นี่เด้อจ้าแม่แขสั่งมาแล้วก็สั่ง กล้วยก็อยู่โรงหนึ่งอันนี้เพิ่นกำลังเอามาส่งวังหนึ่งแม่แขก็เลยถ่ายนำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง อ่าก็ลำไย อยู่นำบ้านอย่าง อบอุ่น กินเมิดมื้อเนาะ หาแต่แนวมาให้เพิ่นกิน ได้สิหญ้า ได้สิอ้อย ก็มีสับปะรดแหน่แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยกินปานใดสับปะรดก็สิไว้ให้ลีซอเพิ่นล่ะเพราะว่าเพิ่นก็กินนิดๆหน่อยๆเนาะ แม่แขสิพาไปหาลำไยเพราะว่า บ้านมันอยู่ข้ามถนนกัน ก็ว่าถ้าว่า ไลฟ์สดก็สิไลฟ์อยู่หม้องนี้แหละจ้าหม้องใกล้ๆเพิ่นนี่แหละถ้าว่า พ่อแม่พี่น้องสะอันนั้น สนับสนุนเข้ามาก็สิให้พ่อควานเพิ่นเอาให้กินเพราะบ่อยาก อันนี่เด้สับปะรด ที่แม่บ่พลอยเพิ่นเอามาให้หว่างหนึ่งจ้ะ เพิ่นบ่ค่อยกินปานใดเพิ่นสิกินแต่อ้อยซะซะซะส่วนหลายเนาะ นี่แม่แขก็ ซื้อกล้วยมา รอออเดอร์นำพ่อแม่พี่น้องคือว่าล่ะจ้าแต่ว่าจักหน่อยพู้นล่ะ ก่อนไป ช่องบ่อพลอยก็สิจัดให้เพิ่นกิน ย่างก่อน นี่ล่ะแม่ลำไย ช้างท้องสมบูรณ์แบบ โอ้ยกินแต่ อ้อย อ้อยจั่งใดก็กินดี กินเป็นตาหน่าย มีแต่เปลือกปานใดก็กินเด้เบิ่งคำว่าคำว่าอ้อยนี่ จักหน่อยนี่หมดบ่มีเหลือแล้วนี่ นำมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นได้รับรู้ ช้างแม่ม่านเป็นจั่งใดผิวเนียนเนาะ เบิ่งซุมื้อแฮ่งผิดตาซุมื้อเด้ลำไยนี่เพราะว่า เพิ่นกินแฮงกินหนักเนาะ มาได้ของหวานจัก นำแม่แม่ เอฟ ซี บำรุงเข้ามานี่แฮ่งบึก แฮ่งสมบูรณ์เนาะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่แขก็ยังรอออเดอร์ อาหารออนไลน์คือเก่า ก็อยากจัดให้ก่อนได้ย่างไปเฮือนบ่อพลอยเนาะ แม่แขถ่าออเดอร์อยู่เด้อจ้ะ กะตาละห้าสิบคะแนน ขอบคุณล่วงหน้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุน ออเดอร์เข้ามาให้ น้องเพิ่นได้ มีกินเนาะ ถ่ายมาให้เบิ่งความสมบูรณ์ของเพิ่น ความกินกินคักกินแน่อีหลี อ้อยก็มา ตัด เป็นพันธุ์ไว้ปลูกอีก ก็สิลงมือปลูก มื้ออื่นอีกละมื้อหนึ่ง นี่ก็ แปลงอื่นไปขอนำเขาเจ้าได้ ไปขอนำเขาเจ้าอีก อันสิตัดได้อยู่ว่าสองเที่ยวอัน เจ็ดร้อยคะแนนเนาะขอแบ่งนำเพิ่น นี่ละจ้าไปตัดมื้อเช้านี่ ขอแบ่งเพิ่นเจ็ดร้อยคะแนนก็สิตัดมื้อนี้แล้วก็สิได้ตัดอีกเที่ยวหนึ่งก็พอได้ทำพันธุ์พอได้เฮ็ดพันธุ์แล้วก็ให้แม่ลำไยเพิ่นกินนำเนาะ นี่หญ้าแม่แขก็เตรียมไว้นะก็สับปะรดบ่ได้ให้เพิ่นอึดอยากดอกแต่ว่า เพิ่นมักกินของหวานเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงท้อง อยากบำรุงท้องเพิ่น ก็เลยขอแรงอุดหนุน สนับสนุนจากแม่แม่ เอฟ ซี อัน <coughs> สั่งออเดอร์ของหวานเป็นกล้วยเป็น บักแตงโมมาให้น้อง เบิ่งเด้อช้างท้อง ผิวเพิ่นสิเนียนสินุ่มแล้วก็ท้องก็แฮ่งป่องออกป่องออกเด้ ลำไยปี ท้องงวดนี้เพิ่นสมบูรณ์คักเพราะว่าได้กินอาหารสมบูรณ์เนาะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี สุผู้สุคนล่ะจ้าที่ว่าสนับสนุน อาหารเข้ามาให้เพิ่นได้มีกิน อย่าว่าแต่แปลงหญ้าแปลงอ้อยที่พ่อแม่พี่น้องเคยสนับสนุนก็ กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้านี่ เบิ่งความอ้วนของเพิ่น เบิ่งความอั่น ช้างท้องเป็นจั่งใดเบิ่งแหน่ผิวเนียนแฮ่งเนียน แฮ่งคักไปหน้า นมก็ตั้งเต้าออกแรง เบิ่งลำไยเราเด้อจ้า เนี่ย แม่แขก็นำเสนอ มาให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ สิฝนแหน่ก็บ่ฝนแฮ่งกำลังปลูกอ้อยนำเนาะพอได้ปลงไวๆ โอ้ เกือบแม่นล้มมื่น เบิ่งผลนมเพิ่น เบิ่งเด้อท้องเพิ่น ท้องป่องออกตลอดเด้ช่วงช่วงนี้ นมแม่ลำไยคัดเข้าคัดตั้งเข้าแฮงอีหลีพุ่น เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องสังเกตเบิ่งนำกัน นี่ล่ะช้างท้องมันสิเป็นปุ่งๆอยู่เนาะ เห็นบ่มันสิเป็นจุ่มๆอยู่เบิ่งสังเกตคัก เป็นจุ่มๆเป็นบุ้งๆ พุ่น ใหญ่ไปหน้า ข้างหน้าเพิ่น แฮ่งอูมไปหน้า เด้อจ้ะ ความสมบูรณ์ของลำไย แม่ม่าน ท้องห้าเดือน รอออเดอร์สนับสนุนอาหารช้างท้องอยู่คือเก่าเด้อจ้ะ แม่แม่ เอฟ ซี ใจดีคนละกะตาสองกะตาพอให้น้อง ได้บำรุงครรภ์เพิ่น ขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อจ้ะแม่แขก็รอออเดอร์คือเก่า สี่ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์หกสองห้าสามเก้า ธนาคารกรุงไทยเด้อจ้ะ ที่รับโอนคะแนน ให้ลำไยเพิ่นได้มีอยู่มีกินกราบขอบพระคุณหลายๆรอออเดอร์อยู่ตลอดเวลาเด้อจ้ะ ออเดอร์ให้ช้างท้องเพิ่นได้มีกินเนาะ อยากให้เพิ่นเปลี่ยนอาหารเป็นของหวานแหน่จัก มื้อละสองสามกะตาเนาะพ่อแม่พี่น้อง จั่งใดแม่แขก็ท่า คะแนน ออเดอร์ ออนไลน์อาหารจากพ่อแม่พี่น้องอยู่ตลอดเวลาล่ะเด้อจ้ะเพราะหวังอยากให้ลำไยเพิ่นได้กินอิ่ม <coughs> กินแต่หญ้ากินแต่ แต่สับปะรดหลายมันก็ อยากเปลี่ยนเป็นของหวานให้เพิ่นแหน่เนาะ เพราะว่าเพิ่นกำลังเป็นแม่คน เป็นแม่ม่าน ก็เลยนำเสนอบอกพ่อแม่พี่น้องเฮานั่นล่ะจ้ะเบิ่ง ลำไยกินอาหารไปซั้นล่ะ อีกปีกว่า เกือบสิสองปีก็สิได้เห็นเบบีของลำไยแล้วว่าเพิ่นออกมาเป็น จั่งใดเนาะ แม่แขก็คือสิดีอกดีใจอยู่เพราะว่าท้องนี่เพิ่นสมบูรณ์อีหลี นมก็ตั้งเข้าคัดเข้าบักใหญ่แค่ระหว่างสี่ห้าเดือนนี่ก็ได้ เบิ่งเนื้อหนังเพิ่นก็บึกอ้วน แม่ลำไยบ่เคยอ้วนคักปานนี้จักเทื่อเนาะ มาอยู่บ้านได้พ่อแม่พี่น้องสนับสนุนอาหารเขามาดีตลอดก็เพิ่นก็เลยสมบูรณ์อ้วนอีหลีอ้วนปานช้างน้อย สาวส่ำน้อยเอาโลดเนาะเบิ่งแหน่บึกบึกเลย ผิวพรรณก็เนียน หน้าตาก็สดใส ญ้อนหยังญ้อนว่าได้กินอิ่ม อยู่สบายบ่ได้รับแท็กซี่ช้างเนาะสมัยก่อนทั้งย่าง ขายกล้วยส่ำสิได้กิน ยี่สิบบาท ถุงละยี่สิบบาท มีสี่ห้าชิ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราย่างเนาะ ใส่หลายมันก็หนัก ก็กินส่ำสิได้กินมาอยู่นี่แม่แขขายตั้งโต๊ะขายก็ขอแรงสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องให้ซอยซื้อพอลำไยเพิ่นได้เลี้ยงลูกนำท้องนำแล้วก็เลี้ยงเจ้าของนำ แม่แขก็คือสินำเสนอพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้ล่ะเด้อจ้าคลิปนี้ก็ได้ สวัสดีเด้อจ้ารอออเดอร์แม่แม่ เอฟ ซี อยู่คือเก่า สวัสดีจ้า